ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลก ทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง พร้อมไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี่ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official
วงพร้อมทั้งคุณณัฐเดชนะครับวัฒนวงศ์นะครับโปรโมเตอร์ผู้จัดของประเทศ
การชุดใหญ่ของเพชรยินดี boxing
แล้วก็หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับที่หาตัวเก่งเพราะเป็นแชมป์โลกโอ้
โดนหมัดขวาแล้วครับ
โดนขวาของเราไปแล้วนะครับเต็มเปา
นับเขต นับถึงแปดครับเอาแล้วครับนับปลายยกที่หนึ่งครับเป็นหมัดขวาที่กองเชียร์ชาวญี่ปุ่นในสนามนั้นมากกว่า แต้มในยกที่หนึ่ง
แต่ว่าไป
มันเป็นเปอร์โตริโกครับ เราก็เชื่อว่าพลังพลนั้นเตรียมตัวนะครับภาวนาให้เกมนั้นจบสั้น
โอ้ โอ้ ขวาอย่าตกนะครับพลังพลมาฮุกซ้ายของธนากะเอามีหมัดหน้ารบกวนอีก มาแรกแล้วนะครับใกล้ๆเลยทีเดียวดวลเลย
เข้าไป หมัดชุดนะครับสรุปว่า
อ่ามาลุ้นมาลุ้นต่อยกสามนะครับ
ยกสาม เกมคู่ขี้ยกนี้เป็นอย่างไรตามกันต่อครับ
เนื้อเลยทีเดียวยกยกสามถือว่าเกิดถือว่าประสบการณ์กระดูกกระดูกชั่วโมงต่อยมวยไทยมาถึง สองสามร้อย ครั้งแล้วนะครับพลังพลของ พี ดี ดี Boxing Promotion ตัดเนื้อซ้ายล่างทำ โอ้ขวาโดนนะครับ
เราจะโดน เขาเร็วขึ้นนะครับยกนี้ถึงชัดครั้งครับ
ดูแล้วความหนุ่มนะครับของเขา
ต้องเบียดครับ
โอ้หนึ่งสองมา
บวกเลยครับได้ลุ้น พลิ้วทำให้เรา จับลำบาก
เนี่ยอย่างชัดไทยนะครับ ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด
ความเร็วของธนากานั้นทำให้ช้าลงครับ เขา พลิ้วเลยนะครับ
คะแนนนี้ที่ผ่านมาสามยกเนี่ยยังไม่ได้
น่าจะมีปัญหาที่ตาซ้ายแล้วนะครับสำหรับธนากะไม่ทราบว่า
นี่ น็อก น็อกมาห้าครั้งนะครับธนากะเอาโดนลำตัวแล้วดูแล้วเนื้อตัวบึกเลยวันนี้ไปทั้งธนากะพลังพลเบียดติดเอาแรกเลยหน้าอย่ารอของเราเดินดีกว่านะครับถ้าให้
ครับ ต้องบีบ
แล้วก็กระดูกกระดูกดีขวาใช้ได้เอาขวาเอาขวาขวาลำตัวอีกหมัดหนึ่งหมัดหน้ารบกวนไว้อีกเอาโอ้โหกระแทกไปสองชกกันในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับของ
ขาปิดแน่ครับ
WBO นะครับสิบ สิบแล้วนะครับทางธนากะ
ยกสี่ปลายยกสี่ถือว่าของของพลังพลนั้นทำได้ดีนะครับ
ยี่สิบเอ็ดสาขาศูนย์ สอง หก หก
เริ่มจะรู้ตัวนะครับว่าถ้าเกมดีนะครับก็ถือว่ารับก็ยังได้ครับ
แต่ว่าถ้าธนากะเดินแล้วโอ้โหฮุกซ้ายแรกซ้ายเหมือนกัน
แลกกันครับ
เอาตัดเอาโดนขวาของธนากะ
ครับวัดความหนัก เอาละครับเพราะว่าเกมยาวยืดเยื้อนั้นธนากะลำบากแน่ครับ
โอ้โห มา
เขาต่อยได้ดีครับ
เขาต่อยเขาเล่นลำตัวนะครับ
ยกนี้ ต้องไม่โดนเยอะนะครับเราโดนลำตัวเยอะ
ฝ่ายบุกแล้วนะครับ แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นไม่เคยแพ้ด้วยเอา
ดีเลยครับดีของทั้งคู่เขาก็ดีนะครับ
ก่อนแล้วก็รีบรีบชกเลยนะครับเล่นลำตัวก่อนเล่นลำตัวก่อนเอาหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าสู่บริการมีถึงสิบเก้าแห่ง
เริ่มจะถอยเหมือนกัน เหมือนแผนของทีมงาน ให้เดินนะครับไม่ให้ถอยแล้วครับ
แตกแล้ว
แตกแล้วครับธนากะ
อย่าประมาทนะครับ
ทีมงานปรับแผนตาด้านขวาที่ปลีมาตั้งแต่ยกสี่
ความกดดัน
แตกแล้วนะครับ ต้องไม่ถอยครับ เพราะว่าถอยแล้วรวมปาดที่บริเวณเปลือกตาด้านขวาเพราะว่าเลือด
โอ้ ลูกขวาหมัดนี่มาบุก
อย่าถอยครับถอยมากไม่ได้
แม่อยู่เราขนาดไหนยกนี้ขึ้นโอ้โดนโดนนะครับ
มีโอกาสครับเรามีโอกาสพลังพลเปิดแผลเปิดแผลให้กว้าง
โอ้โดน
ถึง
น้ำไม่เห็นเลยนะครับเปลือกตาด้านขวาเนี่ย
ตา ต้องไม่หนีนะครับพลัง
เอาขยับโอ้ขวาหมัดนี้ใช้ได้ของพลากะ
ตาซ้ายก็มีปัญหานะครับเพราะว่าบวม ไม่ ไม่ปะทะที่จะแลกนะครับ
โอ้โหซ้าย
ตานะครับ ธนากาต้องใช้
โอ้ขวาหมัดหนึ่งโต้ได้ดี
นวมด้านขวานั้นปาดไปที่มาเกินครึ่งทางขึ้นมาแล้วนะครับเปิดโอกาสครับเหมือนเปิดโอกาสให้ธนากานั้นออกอาวุธได้
ไหลไปแล้วเนี่ยธนากะมา
โอ้โหโดนหมัดขวาสวน
พะวงพะวงโอ้โหมานี่สวยสวยสองหมัด
ปัก
แต่ว่ายังยังแกร่งใช้ได้เอ้าขวาอีกหมัดหนึ่ง
สามสิบเอ็ดเต็ม
คนไปชิงแชมป์โลกนะครับโอ้โห
โอ้โดนครับ
สองหมัดเต็มๆนะครับ
ซึม
เลือกขวาของมีหมัดได้รบกวนนี่หลบให้หลบให้ได้หลบโอ้โห
ไป
ธนากะฮึดมาแล้ว
ถอยไปตีเชือกเราโดนเลยครับ
โอ้ ด้วยนะครับธนากะเอาขวาอีกหมัดหนึ่ง
ไม่ควรจะโดนซะด้วยซ้ำครับยกนี้
โอ้ เราโดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับเราโดนไปสองหมัดแล้วนะครับ
จะโดนเลยครับหมัดนี้
โดนแล้วนะครับพลังพล
ในโอซาก้ายกไป
โอ้โหโอ้ยลงเลยนะครับ
โดนนะครับที่โดนหมัดครับหนึ่งสอง
โอ้โหเลยนะครับ
โดนนับเลยครับนี่ครับโดนชุดนี้
นี่
เราโดนนับ
ดูแม่ดูสถานการณ์ไม่ดีแล้วนะครับ
สถานการณ์ไม่ดีจริงๆครับ
ไม่ดีครับไม่ดีแล้ว
ดูครับเขามาเป็นพายุเลยครับ
โอ้โห ดูดูออกหมัดเร็วมากเลยอ่ะ
เขามาเป็นพายุ
เป๋แล้วนะครับเพราะเรา เพราะเราเป๋โอ้เป๋อีกแล้วนะครับพลังพล
โอ้ ทรงตัวไม่อยู่ครับทรงตัวไม่อยู่ครับเขา
ส่งตัวทำท่าจะไม่ทำงานแล้วนะครับหมัดพลังพล
ความฟิต ความฟิตเขาฟิตกว่าดูดิครับ
กรรมการ
กรรมการจับเลยครับ
โอ
ไอ้ข้างเขาดูครับ
้ เก้าครั้งนะครับน็อกมาห้าสรุปแล้วเนี่ย
ตาซ้ายก็เกือบปิดนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบก็ชนะน็อกหกนะครับ นี่นะครับธนากะ